กองกำลังรักษาชายฝั่งฟิลิปปินส์ได้รับคำสั่งให้ประจำการในพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณพิพาทในทะเลจีนใต้เพื่อรับรองว่าจีนจะไม่ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพื้นที่เพื่อกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ใดๆเหนือแนวสันดอนซาบรีนาโชลจากการเปิดเผยของโฆษกฟิลิปปินส์ในวันจันทร์ครับ เจ้าที่ชายฝั่งฟิลิปปินส์ระบุก่อนหน้านี้ว่าได้ส่งเรือหนึ่งลำไปประจำการที่ซาบรีนาโชลที่ซึ่งฟิลิปปินส์กล่าวหาว่าจีนกำลังสร้างเกาะเทียมขึ้นที่นั่นนอกจากนี้ยังส่งเรืออีกสองลำไปหมุนเวียนประจำการในบริเวณเดียวกันด้วยครับ กองกำลังรักษาชายฝั่งฟิลิปปินส์เปิดเผยว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนพบว่ามีซากปะการังจำนวนมากที่ถูกทำลายและถูกนำไปทิ้งบนแนวสันทรายของซาบรีนาโชคาดว่าเกิดจากการปรับขนาดและถมพื้นที่ในบริเวณนั้นครับ ด้านสถานทูตจีนในกรุงมะนิลาก็มีแถลงการณ์เมื่อวันอาทิตย์ว่าจีนมีอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะต่างๆและน่านน้ำในทะเลจีนใต้ยังมิอาจโต้แย้งได้นะครับแนวสันดอนดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ครับและเป็นจุดที่ฟิลิปปินส์ใช้เติมเสบียงสำหรับทหารที่ประจำการอยู่ในเรือรบในแถบสันดอน Second Thomas Shoal ที่ซึ่งมีการเผชิญหน้ากันบ่อยครั้งระหว่างเรือจีนและเรือฟิลิปปินส์ครับช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนก็ใช้วิธีปรับพื้นที่ถมทะเลและสร้างสิ่งก่อสร้างทางทหารตามเกาะและแนวสันดอนต่างๆในทะเลจีนใต้และหลายประเทศกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์สร้างความกังวลให้กับสหรัฐและประเทศต่างๆในแถบนี้ไม่น้อยนะครับ